กราบสวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดีและสุภาพสตรีหน้าตาสวยทุกท่านขอยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หยกอินดี้อ่ะ วันนี้ อาจจะเปิดคลิปแล้วดูแบบแปลกใหม่นะดูดิ โอ้โหนี่คือเป็นงานฝีมือหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นงานหล่อนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ ดูดิครับดูดิครับโอ้โหอันนี้แบบกำลังขึ้นโครงผมเข้ามาผมดูแบบน่าทึ่งมากเลยดูดิ อันนี้เป็นงานแบบงาน handmade นะครับ ใช้ฝีมือล้วนๆไม่มีหล่อ สุดยอดไปเลย ดูดิ นี่ครับ คนที่ทำอยู่นี่เลย พิธีนะครับ พิธีเขามี ศิลปะในการ ทำรูป ปั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นอะไรก็ช่างนี่ดู อันนี้งานต่อไปของพี่เหรอที่เขาจะทำนะพี่ โอ้เจ๋งมากเลยครับเพื่อนๆดูดิ โห สวยครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่พี่เขา ทำเสร็จแล้ว พี่วันนี้พี่พาผมไปขี่รถอะไรนะ
Cruiser
มันคือรถอะไรพี่
จักรยาน cruiser ครับ
จักรยานจากอะไรนะอะไรนะพี่
Cruiser
จักรยาน cruiser
ครับผม
มันคือจักรยานอะไรพี่
มันเป็นจักรยาน แนว chopper ที่ญี่ปุ่นเขาเล่นกัน แล้วเราก็เอามาประดงประแดงประดงประดงประแดง
เอามาแปลงเป็นงาน handmade งานของไทยแลนด์เองนะพี่เนาะ
แต่ก็มีกลุ่มเล่นกันเยอะนะครับผม
เฮ้ย
อย่างกลุ่มจักรยานติดเครื่องแถวภาคกลางแถวภาคใต้เขาก็เล่นกันเยอะ
พี่พาผมไปดูหน่อยดิมีกี่คันนะพี่อ่ะ
มี3 คัน
เฮ้ย
เอาไว้จอดแบบเป็นจอดแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำบ้านให้มันอยู่เลยอะ
เฮ้ยผมว่าเท่ล่ะ
ทำบ้าน
เฮ้ยดีเหรอ
เนี่ยครับทำบ้านให้มันอยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้ที่เราผ่านจากคลิปล่าสุดนะ จำได้ไหมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู อ่ะนี่เลยคันนี้เลย โลกมันกลมเยอะนะจนเรามาเจอกันนะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยคันนี้ก็มีเครื่องเหมือนกันนะไปดูดิ เฮ้ย ดูตรงนี้ดิ ว้าว เฮ้ย มันเหมือนแบบ อยู่ต่างประเทศเลยนะเพื่อนๆดูดิเหมือนเราอยู่ต่างประเทศอ่ะคันนี้สวยอ่ะ คันนี้แบบน่าเอาไปลุยป่ามากเลยคันนี้ <laughs> แต่คือเราต้องทำแบบเซ็ตช่วงล่างให้มันดีๆให้มันนิ่มๆนะผมว่ามันสามารถลุยป่าได้เลย ว้าว เป็นใครเองอะครับเพื่อนๆดูดิ พี่วันนี้เราจะเอาเจ้าสองคันนี้ไปแว้นกันที่ไหนดีพี่
เขื่อนภูมิพล
อ้าวคนที่ภูมิพลนะครับเพื่อนๆดูดิ โอ้โห เดี๋ยว ให้พี่เขาออกมาให้ดูกันเลยดีกว่า ดูสิครับคันแรกมาแล้วดูดิ น้องชมพูนะคันนี้เนาะ คือคันนี้พี่เขาขี่ประจำตลอดนะผมเห็นพี่เขาขี่บ่อยมากเลย ดูดิดูดิ โอ้ โคตรเท่เลยเพื่อนๆของผมนี่นะผมจอดคันนู้นคันสีดำนู้น เป็นยังไงเพื่อนๆดูดิ โหอย่างเท่เลยครับเพื่อนๆดูดิ มีไฟไหมพี่ มันมีไฟไหม
มีครับ
เฮ้ยไม่ธรรมดามีไฟด้วยนะครับเพื่อนๆดูดิ โอ้ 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 พี่ยักษ์ใหญ่เรามานะ เฮ้ย โอ้ผมว่าแบบผมขี่แล้วแบบจะคงแบบโก้น่าดูเลยเพื่อนๆดูดิ เดี๋ยวมันไปยังไง อ๋อเราต้องบีบคลัตช์ด้วยนะ ไม่งั้นแบบ จะเดินไม่ไปนะ <laughs> นี่โก้มากเลยเว้ย นี่ไงดูดิเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆเอาละเดี๋ยวเราจะลอง คันนี้กันเลย แบบโอ้โหโกโก้เลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ พี่เขาบอกว่า แค่ กำคลัตช์ไว้แล้วเราก็ปั่นไปแล้วเราก็กระตุกมันก็จะติดเลยนะเดี๋ยวดูนะหนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ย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 โก้แล้วเฮ้ยโก้โอ้โหคนโก้เลยอ่ะเพื่อนๆดูดิโอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆ เออได้ผมได้ เอาดับ ไม่เป็นไร ดับเลยนะเพื่อนๆเอาใหม่หนึ่งสองสามไป เอาคนโก้เลยครับเพื่อนๆ ดูสิครับ ว้า เฮ้ยอะไรมันดังวะ มันจะไม่มีอะไรหลุดมาใช่ไหม โคตรโก้เลยครับเพื่อนแล้วมันแรงเอาเรื่องอยู่นะนี่ เป็นไงเพื่อนๆดูดิ เดี๋ยว
มันเป็นโชคครับมันย้วย
อ๋อมันเป็นขาตะเกียบคู่อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
ย้วย
อยู่ตรงว่าล้อจะหลุด ไปพี่ เราไปลุยกันเถอะ
นี่ไงบีบค่ายเวลาจะพักอ่ะ
ครับ
ถ้าเราเมื่อยแล้วก็ปล่อยล็อกมันอ่ะ
เอาละ อ๋อ
ติดคนมันไม่ดับ
นี่เหรอเฮ้ย ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยไปทางไหนพี่เอาพี่นำเลย เดี๋ยวให้พี่เขานำนะเดี๋ยวเราจะขี่ตามเข้าไปนะ ฮ่าเป็นไงเพื่อนอย่างโก้เลยครับ ดูดิ
คนนั้นก็ออกไปสอด คนนี้ก็ออกไปสอด ถ้าพี่อยากกินมะหลอดจะให้พี่ไปสอดกันที่ไหน โตเธอนั้นอยู่ที่ใด โตสันนั้นใครไปสอด ถ้าสันอยากกินมะหลอดก็ต้องไปสอดกันที่ไหน คนนั้นก็ออกไปสอด คนนี้ก็ออกไปสอด ถ้าพี่อยากกินมะหลอดจะให้พี่ไปสอดกันที่ไหน โตเธอนั้นอยู่ที่ใด โตสันนั้นใครไปสอด ถ้าสันอยากกินมะหลอดก็ต้องไปสอดกันที่ไหน
ดูดิไปอย่างโก้เลยนะเพื่อนๆดูดิ
คนนี้ก็ออกไปสอด ถ้าพี่อยากกินมะหลอดจะให้พี่ไปสอดกันที่ไหน โตเธอนั้นอยู่ที่ใด โตสันนั้นใครไปสอด ถ้าสันอยากกินมะหลอดก็ต้องไปสอดกันที่ไหน
เป็นไงบ้างครับกับการขี่ครั้งแรก
เฮ้ยผมว่ามันโก้นะพี่ แบบ นิ่มๆเลยครับเพื่อนๆโอ้โหแบบไม่มีงอแงน้องนะ ไอ้ผมว่าเมื่อกี้สบายนะเพื่อน ดูดิ ตอนนี้เรายังไม่ถึงเขื่อนนะแต่เรามา
เราจะมาไหว้
ไหว้พระ
มาดูสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบ้านตากกันก่อนนะครับ
นี่ครับเฮ้ยดูดิ แบบเราแบบจอดแบบโกโก้นะสองคันนะ เราจะไปไหนกันพี่ตอนนี้
วันนี้เราจะมา เรียกว่าเราจะมาชมพระพุทธรูป
พุทธรูปครับ
ตาก
อันนี้เป็นพระพุทธรูปอะไรพี่
ว่าทันใจ
หลวงพ่อทันใจนะครับที่วัดพระบรมธาตุบ้านตากเราเองนี่แหละ คือ เรามีโอกาสพอดีเราขี่รถผ่านเราก็เลยขึ้นมา ขอพรหน่อยครับ ดูดิ เฮ้ยผมว่ามันโก้นะคันเนี้ยดูดิ เจ๋งไปเลยเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเรา ไปไหว้พระทำบุญกันแล้ว ลงมาเดี๋ยวเราตัดกันไปที่ตอนที่เราขับรถเลยเนาะ ที่ เป้าหมายของเรา
ภูมิพลเลยครับ
เขื่อนภูมิพล โอเคเพื่อนเดี๋ยวเรา เดินทางกันเลยดีกว่าไม่ดีลารอช้าอยู่เลยเล่า ก็ตอนนี้ก็แบบกี่โมงแล้วเพื่อนๆดูเดี๋ยวผมดูเวลาแป๊บนึง เที่ยงครึ่งเที่ยง35นะเดี๋ยวดูว่าเราจะใช้เวลากันไปเท่าไหร่ไปถึงเขื่อนภูมิพลระยะทางจากบ้านตากไปเขื่อนภูมิพลอยู่ราวๆประมาณกี่กิโลครับพี่
ประมาณ30 กิโล
ประมาณ30โลนะเพื่อนนะเดี๋ยวดูนะ
แต่เราจะไม่ขี่เร็วนะครับผม
โอเคเราจะเน้นปลอดภัยเราจะไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆดูว่าเราจะใช้
ชมวิวข้างทาง
เฮ้ยเราจะเน้นชมวิวโอเคเพื่อนเดี๋ยวเรา ตัดภาพไปกันเลยตอนที่เราเง้นกันเลย
เราก็อยากโก้เลยเพื่อนๆดูดิ แต่คนนี้เลยแต่คนนี้อยากโก้เลยเพื่อนๆดูดิ ดูดิเนินแบบค่อนข้างสูงมากนะแต่รถขึ้นไปแบบชิวๆเลยอะ แล้วโอเคนะให้เดี๋ยวเราบีบคลัตช์ไฟไหลลงไปเลย